สวัสดีครับมาพบกับช่องโต๊ะพังอีกแล้วนะครับ วิเคราะห์วิจารณ์มวยชี้ตัวดีตัวเด็ดนะครับแต่วันนี้เราไม่ได้มาวิเคราะห์วิจารณ์มวยกันนะวันนี้เป็นสกู๊ปพิเศษนะครับ3นักมวยที่คิดว่ามาชกในรายการ ONE แล้วมันแน่นอนนะครับ3นักมวย คนนี้นะเป็น3นักมวยที่ทางผมเนี่ยชอบเป็นพิเศษนะครับเนื่องจากว่าอาจจะไม่ใช่นักมวยดังหรือนักมวยเก่งอะไรนะครับแต่ว่าเนื่องด้วย สไตล์การชกเนี่ยผมดูว่าค่อนข้างที่จะเหมาะกับรายการ ONE นะถ้ามาอยู่ในรายการ ONE เนี่ย คือรับประกันว่า entertain นะต่อยเข้ากับรายการแล้วก็มันแน่นอนนะครับสำหรับ3คนนี้นะมีใครกันบ้างเดี๋ยวเราไปชมกัน คนแรกเลย นะ วีไอพี ศิษย์จ่าต้น นะ วีไอพี ศิษย์จ่าต้นเนี่ยเป็น มวยที่อยู่ในรายการมวย5ยกนะครับก็อย่างเช่นมวยดีวิถีไทยมวย ศึกเจ้ามวยไทยมวยไทยพันธมิตรอะไรประมาณนี้นะครับ วีไอพี เนี่ยอายุ21นะสูง162น้ำหนักก็อยู่ 46-52 นะครับซ้อมอยู่โชควิทยาชลบุรีนะครับ <coughs> มาดูฟอร์ม5ไฟหลังสุดกันนะ ฟอร์ม5ไฟหลังสุดเนี่ยไฟแรกเนี่ยชนะเป๊ปซี่ซูจีบะหมี่เกี๊ยวนะครับมวยดีวิถีไทยนะแล้วก็มาแพ้เหนือธรณีพุทธประชาชื่นกับมวยดีวิถีไทยเช่นเดียวกันนะครับ แพ้นักสู้บ้านแรมบ้ามวยไทยพันธมิตรช่วงที่2นะครับก่อนจะมาแก้มือล้างตา กับนักสู้บ้านแรมบ้าครับในศึกเจ้ามวยไทยก็แก้มือได้นะ ไฟ ล่าสุดนะ ชนะเลียงผาดาวเด่นมวยไทยนะศึกเจ้ามวยไทยอีกเช่นกัน นะครับทางด้าน VIP เนี่ย เป็นมวย ป่วยบู๊นะครับมวยบู๊ดุดันทีเดียวนะ ผู้พิชิตความเจ็บปวดนะครับ อาวุธของแกเนี่ยอาจจะดู ไม่ค่อยแข็งแรงไม่ค่อยแม่นนะแต่ว่า จุดเด่นของเขาเนี่ยคือเขาไม่กลัวเจ็บนะครับเขาไม่เหนื่อยนะเขาเดินบทเดินบี้ได้ตลอดฟอร์มหลังเนี่ยอาจจะดูว่าเขา ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับแต่ต้องบอกว่ามันเป็นมวย5ยก มวย5ยกเนี่ยมันมีการกินเหลี่ยมกินทรงนะส่วน VIP เนี่ยเหลี่ยมทรงไม่มีนะครับจะแพ้บ้างอะไรบ้างก็เป็นเรื่องปกตินะแต่ผมมองว่าส่วนตัวเนี่ยถ้าเขามาอยู่ในรายการ ONE เนี่ย คือเขาเป็นมวยที่ มีน้ำอดน้ำทนนะครับอาวุธหนักแรงไหมก็พอใช้ได้นะสามารถทำให้คู่ต่อสู้เนี่ยลงไปนับไปน็อกได้แต่นั้นนะมันเป็นมวยที่ต่อยนวมใหญ่นะถ้าลองมาใส่นวมเล็กเนี่ยผมว่ามีสิทธิ์จะทำให้อาวุธมันหนักแรงขึ้นได้อีกนะครับ ความไวกับการป้องกันตัวความรวดเร็วเนี่ยอาจจะไม่ค่อยมีหรอกนะครับการป้องกันตัวก็ไม่ค่อยดีแต่มีความถึกความทนเข้ามานะครับฉะนั้น ผมมองว่าทาง VIP เนี่ยถ้าเข้ามาอยู่ในรายการ ONE นะผมว่าน่าจะดีแต่นะครับแต่เขาตัวเล็กนะ เวทที่เขาจะต่อยในรายการ ONE ได้ก็จะเป็นเวทพวกอะตอมเวทอะนะ105ถึง115หรือเปล่าผมจำไม่ค่อยได้นะเป็นเวทเล็กสุดอะตอมเวท แต่ว่าโดยส่วนตัวผมมองว่าเขาเบ่งได้ขึ้นมานะผมว่าสัก55 60มันก็น่าจะพอได้สำหรับเนื้อตัวเขานะถ้ามาอยู่ใน ค่ายคอกค่ายดีๆนะครับมีนักโภชนาการดีๆเนี่ย อัดโปรตีนอะไรเข้าไปเนี่ยมันโตขึ้นกว่านี้ได้แน่นอนนะครับแต่ว่าตอนนี้เขายังชกอยู่ในเวท102 ปอนด์เองนะ สำหรับคนแรกนะ วีไอพี ศิษย์จ่าต้นนะครับอาจจะไม่ใช่นักมวยดังอะไรนะแต่ว่าโดยส่วนตัวผมชอบนะครับอยากให้มาอยู่ในรายการ ONE นะ เอามาดูคนที่2คนที่2จะเป็นฮวนกอร์ดอนนะ พีเคแสนชัยมวยไทยยิม นะครับฮวนกอร์ดอนก็เป็นมวยที่อยู่ในศึก มวย5ยกทั่วไปนะก็แต่ว่าเขาจะไปต่อย ราชดำเนินเวิลด์ซีรีส์ด้วยนะครับ เรามาดู5ไฟหลังสุดกันแล้วกันนะ5ไฟหลังสุดของฮวนกอร์ดอนเนี่ยมันจะอยู่ใน ราชดำเนินเวิลด์ซีรีส์ทั้งหมดแต่ก่อนหน้านั้นเนี่ย <coughs> เขาก็ชกศึกเจ้ามวยไทยมานะครับเอามาดู สถิติในศึกเจ้ามวยไทยสักนิดนึงก็ยังดีนะ3ไฟหลังในศึกเจ้ามวยไทยเนี่ยก็ ชนะน็อกยก4ศิลาเงินนะลันนาโฮมสเตย์นะครับแล้วก็ชนะน็อกยกที่4อีกเหมือนกันสมานชัยสอสมหมาย นะครับแล้วก็ไฟล่าสุดใน ศึกเจ้ามวยไทยนะ แพ้สิงห์โดมทองนะครับแต่ในเวิลด์ <coughs> ราชดำเนินเวิลด์ซีรีส์เนี่ย5ไฟหลังสุดนะครับ ไฟแรกเนี่ยชนะลีโอโลซาโล นะแล้วก็มาแพ้2ไฟติด3ไฟเลย3ไฟติดนะครับกับแพ้ให้กับซุปเปอร์แมนบัญชาเมฆแพ้ให้กับสุรศักดิ์คูดามยิมนะแพ้ให้กับรณชัยตอรามอินทานะครับก่อนจะมาชนะ แอนเดสฮุนซุยนะไฟ แล้วก็มาแพ้ทางด้านสมิงแดงวอจักรวุฒินะครับไฟล่าสุดนี่ก็ต้องบอกว่าพลิกล็อกแตกนะชนะวิวเพชรโกศล วันนั้นเนี่ยไม่มีใครมองว่าฮวนจะชนะวิวได้เลยนะครับแต่ว่าฮวนก็สามารถชนะวิวไปได้นะวันนั้นพลิกล็อกจริงๆนะครับฮวนกอร์ดอนเนี่ยเป็นมวย เอามาดูไอ้นี่ก่อนแล้วกันฮวนกอร์ดอนเนี่ยอายุ 20 ปีนะสูง 169 เป็นชาวอิสราเอลมวย fighter เป็นมวย fighter ซ้อมอยู่ที่ พีเคแสนชัยนะครับ ฮวนกอร์ดอนเนี่ยต้องบอกว่ามวยหมัดหนักนะเป็นมวยหมัดหนัก รูปทรงมวยเนี่ย ก็พอมีนะครับคือแกต่อย5ยกเนี่ยถ้าไม่น็อกไม่นับโอกาสชนะก็ค่อนข้างน้อยนะเพราะว่ารูปทรงการจับการอะไรเขายังสู้ทางมวยไทยไม่ได้วงในก็เหลี่ยมวงในก็ยังไม่ค่อยมีสักเท่าไหร่นะครับแต่หมัดแกหนักหมัดแกคมนะครับเตะก็ค่อนข้างถือว่าใช้ได้นะพอมาชกในรายการ RWS เนี่ยมันเป็นรายการที่โชว์คะแนนน่ะนะแล้วก็ชกกันแค่3ยกมันเหมือน ย่อมวย5ยกลงมาให้เหลือ3ยกนะครับ ฉะนั้น ทางด้านฮวนกอร์ดอนแกก็เลยทำได้ดีขึ้นนะแต่ว่าช่วงหลังๆเนี่ยก็ต้องบอกว่าฟอร์มก็ค่อนข้าง drop ลงไปก็จะมีไฟต์ล่าสุดที่กู้หน้ากู้ตาคืนมาได้ในการชนะวิวนะครับส่วนตัวผมมองว่าทางด้านฮวนขออภัยฮวนกอร์ดอนเนี่ย หมัดคมนะครับรูปทรงอาจไม่สวยแต่ว่าทางรายการ ONE เนี่ยเขา ไม่ค่อยเน้นรูปทรงมวยสักเท่าไหร่นะครับเน้นเป็น อาวุธนะการออกอาวุธหนักแรงเน้นปิดบัญชีคู่ต่อสู้นะครับฉะนั้นทางด้านฮวนกอร์ดอนเนี่ย ในมวย5ยกเนี่ยส่วนใหญ่ก็ชนะเป็นชนะน็อกซะส่วนใหญ่นะครับชนะคะแนนไม่ค่อยมีถ้าไม่ชนะน็อกก็คือแพ้นะครับฉะนั้นผมมองว่ารูปทรงมวยไม่ค่อยดีแต่อาวุธดีแบบนี้นะครับถ้ามาอยู่ในรายการ ONE รับประกันมันสนุกแน่นอนนะครับไอ้มวยที่เคยชนะเขามาเนี่ย กินเหลี่ยมกินทรงเข้ามาเจอในรายการ ONE โดนต่อยร่วงหมดแน่นอนนะครับสำหรับฮวนกอร์ดอนนะเป็นอีกหนึ่งตัวที่ชอบอยากให้มันอยู่ในรายการ ONE ซะเหลือเกินนะครับ คนต่อไปเมื่อกี้ ฉลับไปนิดนึงไปโดนนะปตท.อภิชาติฟาร์มนะครับหรือปตท.วรุจิระวงศ์นะครับปตท.อภิชาติฟาร์ม พื้นเดิมเป็นมวยเข่านะ อายุ 27 ปีส่วนสูง 178 เซนน้ำหนัก 67-72 นะครับซ้อมอยู่น่าจะวีนัมมวยไทยแหละนะผมเห็นทำคอนเทนต์อยู่ที่ค่ายนั้นนะครับ ฟอร์มการชก 5 ไฟต์หลังสุดคือปตท.เนี่ยช่วงนี้แกไปชกอยู่ในรายการ ไทยไฟท์ ซะส่วนใหญ่เลยนะครับ เอามาดูฟอร์มการชก 5 ไฟต์หลังสุดคือฟอร์ม 5 ไฟต์หลังสุดณปัจจุบันที่เป็นสถิติอยู่เนี่ย มันเป็น สถิติเก่านะครับก็ตั้งแต่ปี 58 นั่นน่ะก็ชกในศึกเจ้ามวยไทยสมัยก่อนนะก็แพ้ทางด้านดีเซลเล็ก นะชนะแสงอุทัยสจเปียกนะครับชนะดีเซลเล็กกับแก้มือล้างตากันได้นะครับแล้วก็มาช่วงหลังๆก็มาอยู่ในรายการไทยไฟท์นะไทยไฟท์ก็ชนะฟาบิโอวีนัมมวยไทยนะชนะ อัมลานเน่นะคือชนะมวยฝรั่งมาเยอะเยอะกว่านี้อีกเยอะนะครับแต่ว่า สถิติเขาอาจจะไม่ได้บันทึกไว้เพราะว่ามันเป็นรายการไทยไฟท์นะมันเป็นเหมือน อีเวนต์อ่ะมันไม่ใช่รายการแบบว่าที่เป็นรายการชิงแชมป์ทั่วไปนะครับเป็นเหมือนอีเวนต์ที่เขาจัดขึ้นมานะสำหรับไทยไฟท์ นะครับ ทางด้านปตทเนี่ยต้องบอกว่าพื้นเดิมเนี่ยจะเป็นมวยบู๊มวยเข่านะครับ เคย ซ้อมอยู่ พีเคแสนชัยนะ ก็เป็นรุ่นพี่ร่วมค่ายของเจ้าตะวันฉายนะครับก็มาก่อนเนี่ยซีกันเลยซ้อมอยู่ด้วยกันนะครับปัจจุบันเนี่ยแกมาต่อยไทยไฟท์นะ มวย5ยกนี่ก็เลิกชกไปแล้วนะครับแต่ว่าเห็นว่านะว่า สัญญาไทยไฟท์เนี่ยมันจะหมดในเดือนพฤษภาคมหน้านะก็ ว่าจะหันมาอยู่ในรายการ ONE นะครับสำหรับปตทเนี่ยใกล้เคียงที่สุดแล้วนะปตทเนี่ยผมอยากให้มาชกในรายการ ONE เนี่ยเนื่องด้วยอะไรรู้ไหม เนื่องด้วยว่าคือไม่ได้ว่าเขาเก่งหรือว่าเขาอาวุธหนักแรงหรืออะไรนะ คือหนึ่ง แกเป็นมวยที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์นะครับคือเป็นนักมวยดังมีความเป็น entertain คนดูสูงนะแล้วก็ มวยรายการไทยไฟท์ที่แกชกอยู่เนี่ย ตอนนี้เขาชกเป็นคาดเชือกซึ่งไอ้มวยคาดเชือกกับมวย ONE เนี่ยนวมมันค่อนข้างที่จะใกล้กันนะครับเผลอๆคาดเชือกเนี่ยมันแข็งกว่าด้วยซ้ำนะฉะนั้น ไอ้ลักษณะการชกแบบนี้ ผมมองว่าทางปตทเนี่ยมันค่อนข้างที่จะ เข้าใจในรูปทรงของนวมเล็กๆอ่ะมากกว่านักชกคนอื่นนะครับถึงแม้ว่าอาจจะไม่ใช่ฝีมือ หรือว่าอาวุธแรงปะชดะอะไรมากมายนะแต่ผมว่าความคุ้นเคยกับนวมเล็กเนี่ยเขามีมากกว่านะครับไม่ต้องปรับตัวเยอะแล้วส่วนตัวเนี่ยช่วงนี้ผมมองว่าฝีมือแกดีกว่าเดิมด้วยนะแกมีลูกฝีมือมาเพิ่ม นะครับไม่ได้เดินลุยทุยมั่วซั่วเหมือนเมื่อก่อนเมื่อก่อนเนี่ยเปิดหน้าเปิดตาหน่อยโดนเยอะนะ ช่วงนี้มีออกลูกฝีมือ ฉะนั้น ถ้า มาอยู่ในรายการ ONE เนี่ยผมมองว่า ทางด้านปตทเนี่ยแกไปถึงรุ่นยอดนิยมได้ด้วยนะ160 ปอนด์นะครับแล้วในรุ่นเนี่ยก็มี นักมวยหลายๆคนที่จะทำให้ปตทเนี่ยกลับมามีชื่อได้รวดเร็วนะถ้าชนะได้นะครับ ฉะนั้นผมมองว่า นักมวยอินฟลูเอนเซอร์คนนี้เนี่ย มีความเหมาะสมนะอาวุธแกค่อนข้างคมพอสมควรนะแล้วก็ แกมีความ entertain นะก็คิดว่าอยู่ในรายการ ONE ก็น่าจะสนุกนะรวมถึงมวย คาดเชือกที่แกต่อยมันน่าจะเข้ากับทางนวมเล็กของรายการ ONE ได้มากกว่านะครับปตทเนี่ยเป็นมวย ถามว่าเก่งไหมส่วนตัวผมมองก็ยังพื้นๆนะครับแต่ว่า จังหวะบางจังหวะแกมีลูกฉวยโอกาสที่ค่อนข้างดีหมัดบางทีออกคมมากนะครับอาวุธออกสวยงามนะแต่ว่าโดยส่วนตัวยังมองว่า ยังไม่ค่อยท่าทรหดยังไม่ค่อยดียังมีป้อแป้ป้อแป้แต่อันนี้ไม่แปลกเพราะแกชกในรายการไทยไฟท์เนี่ยมันไม่ใช่รายการที่จะจริงจังอะไรนะครับถ้าขยับมาวันรับรองว่าเขาจะต้อง ฝึกซ้อมหรือว่า ควบคุม พฤติกรรมมากกว่านี้คือเข้มงวดมากกว่านี้แล้วรับรองว่าร่างกายเขาจะทำได้ดีกว่านี้นะครับคือต่อยได้ดีกว่าตอนอยู่ไทยไฟท์แน่นอนนะสำหรับปตท.นะครับปตท.มาเรื่อง อาวุธปตท.เนี่ยความหนักแรงเนี่ยผมมองว่ายัง มีความหนักแรงแต่ยังไม่มากความรวดเร็วมีนะครับอาวุธมวยก็ค่อนข้างหลากหลายแต่ระบบป้องกันตัวยังไม่ดีนะสำหรับปตท.นะ ก็เป็นคนสุดท้ายนะที่มานำเสนอกันที่คิดว่าถ้าเข้าอยู่ในรายการวันเนี่ยน่าจะเหมาะ น่าจะสนุก นะครับ วันนี้3คนนักมวย3คนที่ คิดว่าน่าจะอยู่ในรายการวันก็มานำเสนอกันเรียบร้อยนะครับวันนี้ก็คง ต้องจบแค่นี้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ย ถ้ามีรายการดีๆเด็ดๆหรือมีสกู๊ปดีๆนะสกู๊ปพิเศษที่น่าสนใจเนี่ยผมจะเอามานำเสนอให้ แฟนๆได้รับชมกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับคนที่ยังไม่ได้ติดตามยังไม่ได้กด Subscribe ก็ฝากกดติดตามกด Subscribe ให้กันด้วยนะสำหรับวันนี้ก็คงต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ